ห้าระบบอัปเดตที่ควรรู้ใน Brookhaven โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันมีอะไรกันบ้างถ้าใครมีความคิดยังไงก็อย่าลืมที่จะลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปอ่านดูก่อนรับชมขอคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมพวกเกป่ะเดี๋ยวเราจะไปดูอย่างแรกกันเลย อย่างแรกนะท่านผู้ชมผมจะพูดถึงรถพวกรถขนส่งนะท่านผู้ชมแบบรถตู้คอนเทนเนอร์อะไรรถยาวๆอะไรประมาณนั้นกดตรงที่รูปรถแล้วก็ หารถที่เป็นรถขนส่งนะท่านผู้ชม มันจะสามารถดัดแปลงอะไรได้นะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมอันนี้มันรถล็อกนะอันนี้ผมไม่มี ผมก็จะใช้รถฟรีเลยแล้วกัน นี่รถฟรีก็จะหน้าตาแบบนี้ กดไป รถมันจะคันทั้งใหญ่ทั้งยาวแบบนี้นะท่านผู้ชมมันสามารถดัดแปลงเว้ยดัดแปลง เนี่ยปกติถ้าเรากดใช่ไหม มันจะเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นส่งน้ำมันส่งกล่องส่ง ไม้ส่งอะไรต่างๆเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆขนหินขนปูนขนไม้ขนเออ อันนี้เราสามารถดัดแปลงให้มันแบบว่างเปล่าได้นะท่านผู้ชมโดยกดตรงที่รูปมือตรงนี้กดไปเรื่อยๆกดไปกดไป กดไป กดไปเห็นไหมมันจะเป็นโล่งๆแบบนี้เลยเว้ยท่านผู้ชมเว้ย แต่ว่าระบบนี้ผมโคตรชอบเลยนะ ดูดิ มันเป็น โล่งๆสามารถทำให้เรา ตกแต่งอะไรได้นะท่านผู้ชมนะมันเรียกว่าการดัดแปลงรถก็ได้เออให้มันเป็นแบบนี้ให้มันเป็นที่โล่งๆเราสามารถ วางของได้ตามจินตนาการที่เราอยากจะวางเลยอะไรก็ว่ากันไปนะท่านผู้ชมเออสำหรับระบบนี้นี่ผมก็โคตรชอบเหมือนกัน เออมาอย่างต่อมาระบบระบบต่อมาท่านผู้ชมก็คือการวางกล่อง prop เว้ยของในกล่อง prop นี่ หลายๆคนอาจจะรู้แหละผู้เล่นใหม่นะ ผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ แบบเราสามารถวางของในกล่อง prop เว้ยบนรถได้นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะสมมติว่าผมจะวางอะไรวะ วางหลอดไฟบนรถงี้เหรอผมก็เอามาวางได้ปะ นี่ดูดิ เป็นการแบบ ตกแต่งของในรถนะดูดิ เออเราสามารถวางอะไรได้หลากหลายนะท่านผู้ชมนะ วางตู้เซฟบนรถ ได้ปะ วางไม่ได้ปะ ทำไมฉันวางตู้เซฟไม่ได้หรอเนี่ยเดี๋ยวลองวางอะไรเล็กๆดิ เอ้า ทำไมตู้เซฟวางไม่ได้วะ เอ้าเทียนี้วางได้ เออช่างมันไม่เป็นไร แล้วเราก็จะมาลองขับรถกันนะผู้ชมเป็นไง มันสามารถเคลื่อนที่ไปกับเราได้นะระบบนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะการวางของบนรถนะท่านผู้ชม ถ้าใครชอบอารมณ์แบบ อยากมี อะไรเคลื่อนที่แบบนั่งชิวๆปาร์ตี้เคลื่อนที่อย่างเงี้ยเออ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกอีกแบบหนึ่งใช่ไหม ก็ถือว่าหรูหรากันเลยทีเดียวถ้าใครอยากตกแต่งสวยๆ ถ้าเราไม่พอใจกดตรงที่กล่อง prop แล้วกดเครื่องหมายลบตรงนี้ ของมันก็จะออกไป เออประมาณนั้นแหละท่านผู้ชม ระบบต่อมานั้นท่านผู้ชมเรื่องเขาเรียกว่าอะไรวะ เรื่องการวางของในกล่อง prop เว้ยท่านผู้ชมมันไม่สามารถวางซ้อนกันได้นะอย่างเช่นถ้าใครอยากวางซ้อนกันแบบ มีคนชอบวางซ้อนกันว่าแบบอยากอยากทำให้มันสูงอะไรประมาณนั้น อย่างเช่นผมอยากต่อต้นไม้ <laughs> ต้นสนเงี้ย มันไม่สามารถทำได้เลยนะ วางซ้อนกัน ได้ปะวะไม่ได้ วางแยกกันได้อยู่แต่วางซ้อนไม่ได้วะ อืมอันนี้แหละก็เป็นเรื่องที่ควรรู้ไว้นะ เอออยากวางซ้อนกันแบบ อันนี้อันนี้ถือว่าซ้อนปะไม่ซ้อนนะอยู่คนละพื้นที่นะ แต่อยู่คนละตำแหน่งหรือเปล่า เอ้าอันนี้มาวางด้านล่าง มันวางซ้อนกันบนรถไม่ได้นะแต่ถ้าบนพื้นมันจะวางซ้อนกันได้ปะ เนี่ยเห็นไหม มันมันเรียกซ้อนปะแบบนี้ ไม่ซ้อน หรือซ้อน อ่ะผมไปกดลบทิ้งหมดเวรครับ เอาตัวอย่างเป็นเตียงนี่ก็ได้ เอาเตียงนี่มันซ้อนซ้อนเตียงนี่เขาเรียกซ้อน วางซ้อนกัน แล้วผมจะไปวางเตียงบนบนรถแบบซ้อนกันได้ปะ อ่าแล้วผมจะนอน วางซ้อนกันไม่ได้นะเห็นไหม ผมกดจนเมาส์จะพังแล้ววางไม่ได้เออก็ประมาณนี้การวางซ้อนกันการวางซ้อนกันหมายถึงแบบเนี้ย เออประมาณนี้แหละ ไม่ได้นะบนรถ ถือว่าเป็นอีกระบบหนึ่งที่ สุดยอดดีเหมือนกัน ถ้ามันวางซ้อนกันได้มันก็น่าจะไม่รู้อ่ะ อันนี้เหมือนรถขายเตียงเคลื่อนที่เลยป่ะท่านผู้ชม วางแบบนี้ <laughs> มาแล้วครับขายเตียงสองชั้นใครสนใจติดต่อมาได้ที่ <laughs> อะไรก็ว่ากันไป ถ้าไม่ชอบก็ลบไปซะมันก็จะหายไปหมดประมาณนั้น อีกอย่างต่อมานะท่านผู้ชมเว้ยเราไม่สามารถวางของใน ในกล่อง prop ในรถคนอื่นได้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกัน สมมุติว่ามันเป็นรถเพื่อนเราอะไรแบบเนี้ยเราไม่สามารถไปวางได้เลยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ เขาน่าจะอัปเดตมาหน่อยเว้ยให้ให้แบบมันวางบนรถคนอื่นได้อะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะดีกว่านี้นะ สมมุติว่าเราจะไปตกแต่งช่วยเพื่อนใช่ไหมล่ะเพราะว่าในเซิร์ฟแบบเซิร์ฟปกติทั่วไปนี่เราไม่สามารถ วางของได้หลายชิ้นประมาณนั้นเว้ยเรามอง มองว่ามันแบบน่าจะมันกักไว้ทำไมอ่ะทำไมไม่เอามาแบบสมมุติว่าจะตกแต่งช่วยเพื่อนใช่ไหม อยากติดตั้งอะไรหลายๆอย่างเงี้ยเอออยากติดไฟติดอะไร น่าจะเอามาใส่ในระบบนี้หน่อยนะท่านผู้ชมนะ ผมก็เสียดายเหมือนกันที่วางบนโลกคนอื่นไม่ได้ <laughs> แต่อันนี้ถือว่าเท่ดีว่ะ ดูดิท่านผู้ชมมีไฟส่องสว่างแล้วก็รถเคลื่อนที่ได้เออผมจะไม่ได้ผมจะไม่ได้ตกแต่งแบบสวยงามให้ดูนะเอออันนี้ผมจะมาเล่า อะไรให้ฟังนะที่ผมรู้กับการอัปเดตในครั้งนี้นะ เออ เออคือจะประมาณนี้สำหรับเรื่อง การวาง ของในกล่อง prop คนอื่นไม่ได้นะ ที่เหลือก็ เป็นเรื่องที่พูดในกล่อง prop ทั้งหมดเลย เรื่องต่อมานะท่านผู้ชมเป็นรถเว้ยเป็นรถมันจะเป็นเขาเรียกว่ารถโกคาร์ทหรือเปล่าวะ เนี่ย มันจะเป็นรถที่แบบ โคตรพลิ้วเลยดูดิ
Wow!
โอ้ my god อันนี้เป็นรถฟรีนะรถฟรีจะเป็นหน้าตาแบบเนี้ย ที่แรกอะผมว่าผมจะเติมซื้อ game pass เขาเรียกว่าอะไรวะ game pass รถเว้ยมันต้องปลดล็อกประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลยนะซึ่งเป็นตีเป็นเงินนี่ก็ก็หลายร้อยนะหลายร้อยบาทนะ เออแล้วทีนี้ก็ ผมว่าหน้าตามันไม่ได้ต่างกันมากนะแต่ถ้าใครมีรถ รถล็อกมันจะอยู่ในประเภทรถล็อกแหละเออ ถ้าใครมีก็สามารถเอามาใช้ได้นะแต่ถ้าใครอยากเติมก็ลองจัดดูก็ได้นะท่านผู้ชมมันเราจะได้ปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างเลยเว้ยเออ ส่วนผมไม่ได้ซีเรียสนะเรื่องรถเนี่ยผมว่ามัน หน้าตาไม่ได้ต่างกันมากนะอย่างเช่นของฟรีนะท่านผู้ชมจุดสังเกตก็คือ เรียกว่าอะไรวะ เนี่ยอย่างเช่นผมมีพรีเมียมอยู่เว้ยผมก็จะได้รถพรีเมียมใช่ไหมจุดสังเกตก็คือ เดี๋ยวผมเอามาจอดใกล้ๆกันดิ หน้าตามันก็จะต่างกันนะเพราะว่าของราคามันจะ แบบตีไปหาแพงไง หน้าตาของแพงผมก็ไม่สามารถเดาออกเหมือนกันเว้ยหรือผมจะเติมดีป่ะวะ ไม่เอานะเดี๋ยวเดี๋ยวได้กินมาม่าทั้งเดือนนะ นี่นะท่านผู้ชม ผมว่ามันหน้าตาไม่ได้ต่างกันมากนะ นะเดี๋ยวผมจะพูดถึงของฟรีนะเว้ย ของฟรีก็หน้าตาประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะมันมันจะต่างกันตรงที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีสปอยเลอร์หลังนะเว้ยนี่เห็นไหมตรงเนี้ย ของฟรีไม่มีนะมันจะดูโล่งๆเว้ยแต่มันก็ดูสบายตาใช่ไหมแต่ของเติมเนี่ยแล้วมันก็จะมีตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ผมจะเรียกว่าคอนโซลด้านหน้าแล้วกันนะท่านผู้ชม มันจะเป็นสีเว้ยมันจะเป็นสีตามรถเลยนะแต่ถ้าของฟรีเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะเว้ย เออ แต่อันรถล็อกนี่ผมรู้สึกว่ามันจะหน้าตาต่างตรงที่มันจะมีขีดสามขีด ตรงเนี้ยที่ผมเอาเมาส์ชี้นี่หรือเปล่าวะ แต่ที่เหลือน่าจะคล้ายกันหมดนะความเร็วก็ไม่ได้ต่างกันนะท่านผู้ชมถ้าใครมีปลดล็อกความเร็ว game pass ความเร็วรถเพิ่มความเร็วรถนะอันนั้นก็จะแบบ เร็วนะแต่ของผมมีพรีเมียมไงก็จะใช้ได้ประมาณความเร็วเจ็ดสิบนะ อืมแล้วก็มีปรับ drift setting อะไรนี่ ให้มัน drift เงี้ยว ลดลง โอ้โหยิ่งลดยิ่ง drift เงี้ย เน่เป็นไงหมุนได้เลย เออถ้าเราปรับขึ้นมันก็จะหมุนช้าหน่อย เออ ประมาณนี้นะสำหรับรถโกคาร์ทผมว่ามันก็ถือว่าเป็นรถอะไรที่น่าสนใจเหมือนกัน แต่มันก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอกท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นที่นิยมหรือเปล่านะใน Brookhaven อันนี้ก็ต้องรอติดตามดูเพราะว่า การอัปเดตยานพาหนะที่ไม่ใช่พวกยานพาหนะแบบมอเตอร์ไซค์รถยนต์อะไรเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นคนใช้นะ อย่างเช่น เอ ที วี นี่ ผมก็ไม่ค่อยเห็นคนใช้ส่วนมากจะใช้กันมอเตอร์ไซค์นะท่านผู้ชม ถ้าเราจะเราจะจัดการแข่งขันอะไรกับเพื่อนหรืออะไรก็ น่าเอามาใช้อยู่ เออ ถามว่ามันเป็นรถที่ขับดีไหมผมว่ามันก็ขับดีนะ แต่มันจะขับได้คนเดียวดิ เป็นรถสำหรับคนโสดขับคนเดียว ถ้าจะไปไหนมาไหนกับแฟนก็ต้องขับรถอีกแบบหนึ่งที่ไปด้วยกันได้ หรือจะไปกับเพื่อนฝูงหลายๆคนก็ต้องใช้รถอีกแบบหนึ่งไม่ว่าจะเป็นรถพวกรถ เอส ยู วี รถตู้อะไรก็ว่ากันไปนะ มันจะมีรถให้เราเลือกใช้หลากหลายลิมูซีนอะไรก็ว่ากันไปถ้าใครมีพรีเมียมเออ ผมว่า map นี้มันไม่ได้น่าเกลียดนะสำหรับเรื่องของรถนะท่านผู้ชม พรีเมียมแล้วก็รถล็อกแล้วก็รถฟรีนี่มันมันจะต่างกันตรงที่แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ความหรูหราหรือเปล่า ยิ่งแพงยิ่งหรูหราเนี่ยเหมือนรถล็อกนี่เห็นไหมผมไม่มีสักคันเลยเนี่ยแต่ผมทนไม่ได้ผมเติมให้ดู <laughs> เออ เนี่ยเห็นไหมมันมีหลายคันนะที่ผมชอบเว้ยในรถพวกรถล็อกเนี่ย ดูดิมีแต่คันเท่ๆนะแต่รถพรีเมียมก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดนะตอนนี้ผมก็มีพรีเมียมแล้วแหละ แล้วก็รถธรรมดา ถือว่ารถธรรมดาก็เยอะอยู่นะ อะไรประมาณนี้แหละท่านผู้ชมรถโกคาร์ท เดี๋ยวลองมาเปลี่ยนสีดิเปลี่ยนเป็นสีเขียวเงี้ย สีช่อง Toner nine สีเหลืองอะไรก็ว่าไป เออ นี่ก็จะเป็นรถฟรี เออ ผมยังไม่ได้ได้ลองมาขับรถพรีเมียมเดี๋ยวว่าผมก็มีอยู่ ลองขับแล้วแต่ยังไม่สุด มาแล้วพรีเมียมเปลี่ยนสีดิ สีเหลืองสีเขียวนี่เออ ก็ถือว่าเท่ดีนะ หน้าตาต่างกันนิดเดียวนะท่านผู้ชมไม่ได้ต่างกันมากเว้ย แต่ถ้าใครอยากเติมก็จัดไปนะ นี่ใส่ไฟเพิ่ม speed ความเร็ว oh my god ใส่ไฟนี่มีเฉพาะพรีเมียมหรือเปล่า แล้วก็ใส่ควัน นี่เออใส่ควันก็เท่นะ สำหรับของเติม โอเค ประมาณนี้ มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับรถโกคาร์ทแล้วก็ระบบการวางกล่อง prop ใหม่ที่น่าสนใจกันเลยทีเดียว ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย จัดไป